ล่าสุดเนี่ยมี คำสั่ง
เออ
ผมใช้คำสั่งดีกว่า ก็คือคำสั่งล่าสุดที่เผยแพร่ ในสัปดาห์นี้
ครับ
ก็เป็นคำสั่งนายกรัฐมนตรีที่ 205/2567 สรุปแล้วแต่งตั้งอาจารย์วิษณุ เครืองามเป็นที่ปรึกษาของนายก ใน ผมแค่อยากจะอธิบายว่าคำว่าที่ปรึกษาของนายกกับที่ปรึกษานายกเนี่ยต่างกันนะ
เออ ต่างกันยังไง
คำว่าที่ปรึกษาของให้สังเกตว่ามีคำว่าของคำนี้คือในทางกฎหมายไม่ใช่เป็นการแต่งตั้งให้เป็นข้าราชการการเมือง
ครับ
ก็คือเป็นที่ปรึกษาทั่วไปที่ไม่ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สิน
นายกทำ จ้างเอง
ที่ก็มีระเบียบของการแต่งตั้งได้อยู่แต่เพียงแต่ว่าในทางกฎหมายไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบในแง่ของการยื่นบัญชีทรัพย์สินหรือจะต้องเป็นข้าราชการทางการเมืองที่
อา อืม
มันจะมีผลกับเรื่องอื่น
อืม
แต่ถ้าไปบอกว่าเป็นที่ปรึกษานายก
อืม
แบบที่ คุณพิชัยเป็นหรือใครเป็นอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็จะมีผลในทางกฎหมายอีกแบบนึงซึ่ง
อา ได้เงินเดือนจากรัฐ
อะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ แต่งตั้งเนี่ย หนึ่งคนเนี่ยบอกว่ามีหน้าที่เยอะมากคุณอ๊อฟ
ทำอะไรบ้าง
หนึ่งตรวจสอบและกลั่นกรองร่างกฎหมายและร่างอนุบัญญัติที่เสนอต่อคณะรัฐมนตรีร่วมกับหน่วยงานอื่นตามที่นายกรัฐมนตรีมอบหมายนี่ใหญ่มากนะ
อันเนี้ยแหละเดี๋ยวเราคุยกันต่อว่าอันเนี้ยสำคัญสุด
ครับ
อะ
ให้คำปรึกษาและเสนอความเห็นทางกฎหมายแก่นายกรัฐมนตรีตามที่มอบหมาย
อืม
เชิญเจ้าหน้าที่ส่วนราชการได้ด้วยนะผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมหรือให้ข้อมูลรายละเอียดหรือจัดทำเอกสารที่เกี่ยวข้องได้ตามที่เห็นสมควร
โอ้
ให้ข่าวสารในประเด็นที่เกี่ยวข้องเพื่อสร้างความเข้าใจต่อสาธารณชนในความจำเป็นตามที่นายกมอบหมายได้
โอ้โฮ
อันนี้คือแบบให้ข่าวได้อะแถลงได้อะ
อืม
สามารถที่จะแต่งตั้งคณะทำงานหรืออนุกรรมการเพื่อช่วยเหลือปฏิบัติงานได้ตามความจำเป็น
คุณเอก
เหมือนเป็น
รองนายกฝ่ายกฎหมายชัดๆอำนาจหน้าที่เนี้ยมันคือรองนายกฝ่ายกฎหมาย
<laughs> ใช่ไหม อำนาจหน้าที่แล้วคุณออฟดูนะ ให้สำนักเลขาธิการครม.นะให้สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาให้สำนักงานกพ.ให้สำนักงานกพล.ให้สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีสนับสนุนการดำเนินการของที่ปรึกษานายกที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีด้านกฎหมายและระเบียบปฏิบัติราชการนี่เห็นไหมแต่งตั้งที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีด้านกฎหมายและระเบียบปฏิบัติราชการและคณะทำงานหรืออนุกรรมการสำหรับค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติให้เป็นไปตามที่กระทรวงการคลังกำหนดโดยให้เบิกจ่ายจากสำนักเลขาธิการครม.คือ
อืม อืม
ได้ทั้งคน ได้ทั้งงบประมาณได้ทั้งอำนาจในการทำงานเลย
ผมอ่าน
รองนายก <laughs>
ผมฟังที่คุณอ่านเอกสารเนี่ยนะแล้วผมนั่งอ่านดูนะ
ครับ
ผมค่อนข้างเชื่อมากว่าอะไรรู้ไหม อาจารย์วิษณุเขียน
อ๋อ
เองเฮ้ยฉลาดมากนะ
ประมาณนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ประเด็นคืองี้ จะเป็นรองนายกฝ่ายกฎหมายให้รัฐบาลนี้ก็กระอักกระอ่วน
ครับ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังกระอักกระอ่วนยังไงเขาขุดคลิปกันมาเต็มเลย
เข้าใจ เข้าใจ
จะมาเป็นเลขาอะไรนะที่ปรึกษาเลขาอะไรก็ไม่รู้เป็นตำแหน่งทางการเมืองอีกวุ่นวายอีก
ครับ
แต่ว่าอยากใช้งานอาจารย์ในฐานะ รองนายกฝ่ายกฎหมายเนี่ย
ครับ
ทำยังไงดี อัจฉริยะมากคนคิดก็คือ
อืม
เป็นที่ปรึกษาของนายกอย่างที่คุณเล่าให้ฟังไม่ต้องเป็นข้าราชการการเมือง
อืม อืม อืม
ไม่ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินไม่มีพันธะ
ครับ
ทางกฎหมาย
อืม
แต่
ครับ
สามารถที่จะร่างระเบียบแบบนี้ก็ได้เป็นคำสั่งนายก
อืม อืม
และให้อำนาจหน้าที่แบบเดียวกับที่รองนายกฝ่ายกฎหมายทำได้
ครับ อืม
และมีหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องสนับสนุนงานให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนได้ อัจฉริยะ
ใช่
ผมบอกเลยว่าอัจฉริยะ
อืม
อันนี้คืองานแรกของอาจารย์หรือเปล่าไม่รู้ร่างกฎหมายแต่งตั้ง
ใช่
ตัวเองก่อนให้มีหน้าที่อำนาจที่เกี่ยวข้อง ทำงานสนับสนุนรัฐบาลนี้แต่อย่างนี้คุณเอกมันมี2ทฤษฎี
อืม อืม ครับ
ในการเอาอาจารย์วิษณุมา
อืม
ทำงาน ไปดูข้อแรกนะ
ครับ
ทฤษฎีหนึ่งก็บอกว่าโอเค
อืม
เอามาช่วย
อืม
จริงๆเลย
ครับ
เพราะคุณเศรษฐาโดนคดีเนี่ยอย่างที่เล่าให้ฟังคุณพิชิตชื่นบานเนี่ย
อืมคือพูดกันตรงๆคือตำแหน่งที่ปรึกษาของนายกหรือตำแหน่งที่ปรึกษานายกหลายคนถูกตั้ง ให้มีตำแหน่งแต่ใช้งานจริงเปล่าไม่รู้แต่อันเนี้ยชัดมากว่า
ไม่รู้เปล่าไม่รู้หรือใช้แค่ไหนก็ไม่รู้ โอ้โห
ตั้งมาเพื่อให้ทำงานจริง
ใช่แต่อันนี้คือ
แล้วจริงๆแกก็เข้าทำเดี๋ยวเข้าทำเนียบเดี๋ยวโอ้เดี๋ยว
เราต้องเข้าอยู่แล้ว ทีนี้ทฤษฎีแรกคือมาช่วยงานจริงๆ
ครับ
แล้วคดีที่คุณเศรษฐาโดนก็ต้องใช้คนระดับนี้
อืม ครับ
แล้วก็ประวัติศาสตร์ของการสู้คดีแกกับพลเอกประยุทธ์เนี่ยแกเคยสู้คดีให้พลเอกประยุทธ์กับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม อ่า อ่า
4 คดีนะใช่ไหม
อ่ะ 4 คดีผมไล่นิดนึง
4 คดี เออ
คือช่วงเวลา4 ปีของพลเอกประยุทธ์เนี่ยโดน4 คดีที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้วพูดตรงๆคืออาจารย์วิษณุเป็นรองนายกฝ่ายกฎหมายเวลานั้นชนะทุกคดี
โอ้โห
เราลองย้อนกันสั้นๆ
unbeaten อ่ะไม่เคยแพ้
4 คดีคดีแรกเลยตำนานมากคือคดีถวายสัตย์ปฏิญาณจำได้ไหม
อ๋อคุณเสรีพิสุทธิ์เล่นยับเลย
คุณเสรีพิสุทธิ์เล่นใหญ่พรรคก้าวไกลเวลานั้นเล่นใหญ่เลย ศาลไม่รับคำร้อง ศาลไม่รับคำร้องคดีต่อมาคือวินิจฉัยว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือเปล่า
อันนี้หนึ่งนะ
เพราะจะดูว่าจะเป็นคุณสมบัติที่ห้ามเข้ามาเป็นแคนดิเดตนายกหรือเปล่า
ข้าม นายก ใช่
ไม่เป็นครับศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่าไม่เป็น
ไม่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
ไม่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐคุณประยุทธ์ก็ลงสมัครได้ต่อ
แม้กระแสเสื้อข้าราชการอยู่ก็ไม่เป็นตอนนั้นคนก็คือฮากัน
ไม่เป็น ตอนนั้นไม่เป็น ต่อมาคือบ้านพัก หลวง บ้านพักที่อยู่ในบ้านพักรับรองกองทัพบกก็มีสิทธิ์อาศัยอยู่ศาลรัฐธรรมนูญบอก ก็ไม่ผิด อีกคดีหนึ่งก็คือคดี ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเกิน8 ปีหรือเปล่า
แต่สุดท้ายหยุดป
ก็ตอนนั้นโดนสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ด้วยทุก
ฏิบัติหน้าที่แต่สุดท้ายก็กลับมา
คนก็แบบตุ๊บตุ๊บต่อมต่อมม็อบเมิบอะไรเวลานั้นปรากฏว่า
เอ้ย กลับมา
กลับมา4 คดีชนะหมด
นี่แหละ
แล้วใครเป็นรองนายกฝ่ายกฎหมายเวลานั้น
วิษณุ เครืองามครับผมนี่แหละก็เลยแบบว่าเอามาช่วยงานจริงๆเพราะว่า
เฉลย ครับ
ไม่มีใครจะเก่งกาจขนาดนี้แหละประเทศไทยอะ
อืม ครับครับ
แม้ว่าแกจะต้องฟอกไตทุกวันก็ตามมานะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เห็นมา
แกฟอกอย่างอื่นเก่งกว่า
<laughs> แต่
ครับ
อีกทฤษฎีหนึ่ง
อืม
ก็บอกว่า มันเป็นคนที่ฝั่งขั้วอำนาจเดิม
ใช่
ก็คือคุณประยุทธ์เนี่ยแหละ
อืม
ขั้วฝั่งนั้น
อืม
เขาส่งมา
อืม
เพราะคุณดูอำนาจหน้าที่เขาอำนาจหน้าที่แรก
ครับ อืม
คือกลั่นกรองกฎหมาย
ใช่
ที่เข้ามายังครม.
ใช่
ทุกโปรเจกต์ทุกอย่างที่เข้ามาเนี่ยต้องผ่านตาผ่านมือวิษณุ
อืม อืม ครับ
เครืองาม
ตามที่นายกรัฐมนตรีมอบหรือสำนักเลขาธิการครม.ร้องขอ
แล้วมีสิทธิ์เข้าประชุมครม.
ครับ
นั่ง
อืม
จับเฝ้าเลย
อืม
ก็เป็นทฤษฎีว่าหรือนี่คือการ ส่งอาจารย์วิษณุ มาควบคุม
เข้าประชุมครม.ได้นะแต่แค่ให้ความเห็นไม่ได้อืม
ใช่ก็นั่งฟังนั่งสังเกตการณ์ถ้าปฏิปต่อแบบในแง่ลบนะ
ใช่ ให้ความเห็นแบบเปิดเผยไม่ได้แกจะจดใส่กระดาษแล้วก็ส่งไปโอเคต่อครับอืม
จดไว้ แต่ถ้าปฏิปต่อแบบในแง่ลบไง
อืม
ฝั่งคุณทักษิณที่คุณเอกบอก
อืม
มี112เป็นโซ่ ล่ามไว้
ครับ
ฝั่งอำนาจบริหาร
อืม
ก็มีคนอย่างวิษณุ เครืองาม
อ่า
มานั่งเฝ้า นั่งมอนิเตอร์สังเกตการณ์
อ่า อืม
คุมไว้หมด
อืม
อันนี้คือทฤษฎีแบบแง่ลบกับพรรคเพื่อไทยนะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นแง่บวก
อืม
ก็ ประสานประโยชน์กับอำนาจเก่าแล้วอย่างสมบูรณ์
ครับ อืม
ใช้อาจารย์วิษณุมาช่วยสู้คดีแล้วก็ช่วยกลั่นกรองกฎหมายจริงๆเพราะเพื่อไทย
ครับ
รอบนี้นะพลาดเรื่องนี้บ่อยเกินไป
คือเราเคยตั้งข้อสังเกตกันตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าตอนตั้งคณะรัฐมนตรีตั้งแต่เศรษฐาหนึ่งจนกระทั่งตอนหลังมาตั้งคุณพิชิตนี่แหละเราเคยคุยกันแล้วว่าทำไมไม่มีรองนายกฝ่ายกฎหมายที่ชัดเจน
อืม อืม อืม
เพราะว่าเรื่องกฎหมายเนี่ยแทบจะเป็นจุดตายเลย
อืม
แล้วรัฐบาลไม่ใช่แค่รัฐบาลคุณเศรษฐาด้วยย้อนกลับไปรัฐบาลเพื่อไทยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์รัฐบาล
เละหมด
ทุกคนแต่ถ้าเราพูดกันตรงๆคสช.รัฐบาลคุณประยุทธ์เองฝ่ายกฎหมายเนี่ยต้องระดับบารมีแบบอาจารย์วิษณุ
อืม
แต่พอมาคุณเศรษฐาเอ๊ะ
ไม่มี
ไม่มี
ก็จะไปฝืนตั้งคุณพิชิตก็เป็นเรื่องขึ้นมาอีกเป็นเรื่องทางกฎหมายซะเอง
ใช่ ซึ่งคนก็ถามว่า ก็ไม่มีคนอื่นอีกเหรอคืออย่างน้อยๆเนี่ย
อืม
เอาคนที่ไม่ต้องมีชนักเลยเพื่อจะได้ไม่ต้องมามีปัญหาแบบที่เกิดขึ้นแล้วเวลานี้ไง
อืม อืมก็ไม่รู้ยังไง
ครับ
สรุปได้อาจารย์วิษณุมา
ครับ
ประเด็นที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันคุณเอกมันตลกตลก
แต่ว่าคุณอ๊อฟแป๊บเดียว
เออ
ที่จริงเนี่ยอาจารย์วิษณุหรือมีผู้ให้เป็นพวกคนให้สัมภาษณ์เองด้วยซ้ำนะ
เออ
ว่าขอเป็นรองนายกด้วยซ้ำตอนแรกขอให้มาเป็นรองนายกเลย
เออ
อาจารย์วิษณุให้สัมภาษณ์เปิดใจครั้งแรกเลยบอกว่ายอมรับว่านายกเนี่ยบุกไปที่บ้าน
เออ ใช่
ขอให้มาเป็นรองนายก
ครับ
แต่ว่าก็ปฏิเสธเนาะเพราะว่ามี
อืม
2-3 เหตุผลก็คือสุขภาพ
อืม
แล้วก็เรื่องของ10 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยไปทำงานอื่นไว้เยอะมาก
อืม
ถ้า
ต้องไปสะสางต่อ
มันต้องไปลาออกอะเอาง่ายๆบางตำแหน่งอะไรเงี้ยอย่างกฤษฎีกาอย่างเงี้ยไม่สามารถที่จะเป็นรองนายกได้
เออใช่ใช่ใช่
แล้วก็แกบอกว่ามีปัญหาที่บ้านต้องจัดการหลายอย่าง
อ่า ก็เลยนำมาสู่ข้อคำสั่งอัจฉริยะที่ว่า
3 เรื่องเนี้ยแกก็เลย ตอนแรกก็เป็นรองนายกก่อน
เออ
ก็คือเป็นรัฐมนตรี
ใช่ใช่
ร่วมครม.
พอไม่ได้ก็บอกว่างั้นเป็นที่ปรึกษานายกได้ไหมไม่มีคำว่าของนะ
อืม เออ
มีที่เป็นที่ปรึกษานายกทางการเลยมามีห้องมีอะไรก็ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินแกขี้เกียจยื่นแล้ว
อา อา เกลียดแล้ว
ที่จริงก็ไม่น่ายากนะเพราะเคยยื่นอยู่แล้ว
อืม เออ
ก็สุดท้ายก็เลยมาลงที่อันนี้แหละเป็นที่ปรึกษา
อา ของนายกแต่อำนาจหน้าที่เหมือนศักดิ์และศรีเท่ากับรองนายกฝ่ายกฎหมาย
ของนายก ใช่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 
นี่คือทางออกสุดยอดของ
ที่สุดแล้ว
การมาครั้งนี้แหละ
อืมอืม
ทีนี้ ยังไงนะอาจารย์วิษณุ
ครับ
สุดท้ายเนี่ย
อืม
ตอนนี้ได้เข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้วอืม
แกเคยเปิดใจ
อืม
ครั้งหนึ่งนะ
ครับ
รู้สึกว่าคุณเศรษฐาไปหาวันที่25
โดยประมาณ
ใช่ไหม วันที่26เนี่ย
หลังจากกลับจากทัวร์ต่างประเทศ
กลับจากทัวร์ต่างประเทศวันที่26นี่แกมีงานเลี้ยงรุ่น
ใช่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 
แกมีงานเลี้ยงรุ่นจริงๆคนอาจจะลืมแกเป็นนักศึกษาธรรมศาสตร์นะ
แกอาจารย์วิษณุเครืองามเนี่ยจบนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์รุ่นปี
เออ
2511 นี่ถ้าคนเห็นนิติมท
เออ ติมท 2511
แต่เหลืองแดง
เออ
แต่ว่า ไปเติบโตเป็นอาจารย์มีชื่อเสียงที่จุฬา
ที่จุฬา เออ ก็เปิดใจ
เป็นศาสตราจารย์ตั้งแต่อายุน้อย 32เป็นศาสตราจารย์
อายุ30 อายุ30 ต้นๆเออ
อย่างที่ผมพูดกับคุณออฟว่า ตำแหน่งศาสตราจารย์เนี่ยถ้าเทียบเป็น 4 สมัยก่อนเนี่ย
อืม
คือ 40 นะ
เออ
ถือว่าเป็นข้าราชการระดับอธิบดีอะถ้าจะพูดอะ
เออ อืมอยากจะปูพื้นในฐานะที่เราทำข่าวการเมืองมาสัก
ครับ
10 กว่าปีแล้วเนี่ย
ครับครับ
วิษณุ เครืองามเนี่ย มีความสัมพันธ์กับคุณทักษิณชินวัตรแกเคยเขียนไว้ในหนังสือ
อืม อ่า
ว่า วิษณุกับทักษิณเนี่ยเจอครั้งแรกเลยนะ
อืม ที่เขียนถึงทุกคนเนาะผมชอบมาก
เจอทุกคนแกจำได้ไงไม่รู้
เออ
เจอกันครั้งแรกเนี่ยเป็นนักเรียนทุนรัฐบาลรุ่นเดียวกัน
ครับ ใช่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 
คุณทักษิณเนี่ยเป็นนักเรียน
ที่อเมริกา
เป็นนักเรียนทุนของฝั่ง นักเรียนตำรวจ
ในโรงเรียนในร้อยตำรวจ
แกเป็นนักเรียนทุนฝั่งกพ.
ครับ
ก็ได้รับทุนรัฐบาลไปศึกษาที่สหรัฐอเมริกา
อืม ครับ
อบรมนักเรียนทุนรุ่นเดียวกันแกบอกว่าแกจำได้เลยคนนี้โดดเด่น
อ่า อืมครับครับ
เป็นตำรวจ
อืม
ชื่อทักษิณชินวัตร
ไม่ผมว่ายังไงก็จำได้คนสมัยก่อนอ่ะ
มันมีไม่เยอะนะ
มีไม่เยอะที่ได้มีโอกาสไปเรียนเมืองนอกอ่ะ
เป็นสังคมเดียวกัน
ครับ
นี่แกก็เติบโตเป็นข้าราชการ
ครับ
ทำงานตั้งแต่สมัยนายกชาติชายชุนหวัน
อ่า
เป็นข้าราชการ
ครับ
ตำแหน่งเลขาธิการครม.
ใช่เป็นรองเลขาธิการครม.
ใช่ไหมเป็นรองเลขาธิการครม.
โอนมาจาก
อาจารย์
คณะนิติศาสตร์จุฬานี่แหละ
จุฬา
โอนมาปุ๊บผมถึงบอกไงโอนปุ๊บมาใหญ่เลย
ใจเลย
เพราะว่า 40 ตอนนั้นถ้าเป็นตำแหน่งรองเลขาธิการครม.ก็คือเทียบเท่าอธิบดีนั่นแหละ
จริงๆมีคนคุณยงยุทธสารสมบัติ
อ่า
เป็นคนดึงท่านมา
อ่าครับ
แกเคยท่านเคยเขียนหนังสือ
ครับครับอืม
เป็นคนดึงท่านมาจากอาจารย์
อืม
มาเป็นรองเลขาธิการ
ครับ
แล้วคุณทักษิณชินวัตร
อืม
คุณทักษิณชินวัตรนี่แหละเป็นคนไปดึงวิษณุ
ครับ
เครืองาม
มาเป็น
จากเลขาธิการ
อ่า
มาเป็นรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย
ก็คืออาจารย์วิษณุเติบโตตามลำดับมาก็มาเป็นเลขาธิการครม.เป็นอยู่นานอยู่นะแล้วก็มาเป็นรองนายก
คุณทักษิณเป็นคนดึงมาเข้าสู่ตำแหน่งทางการเมืองอย่างเป็นทางการ
ครับ ครับอืม
คนเลยไปขุดเพราะมีช่วงหนึ่งที่คุณวิษณุเนี่ย
อืม
ท่านก็ลือลั่นมากตอนนั้นอภินิหารทางกฎหมาย
ครับครับ อืมอืม
ให้กับพลเอกประยุทธ์แบบว่าโอ้โหทุกคน รับกันไม่ค่อยได้
อาอา
มีคนถามคุณทักษิณในคลับเฮาส์ตอนนั้นยังเป็นชื่อโทนี่วูดซัม
ครับ อาๆๆๆ
มีคนถามคุณทักษิณ
ครับ
คิดยังไง
อืม
กับวิษณุ เครืองามครับ
ครับ
ฟังคุณทักษิณไหม
ครับ
ไม่ต้องอธิบายหรอกเรา
จัดไปครับ
มีคำถามขึ้นมาบนหน้าจอว่าคิดยังไงกับวิษณุ เครืองามครับ
ก็เสียดายฮะ เสียดาย เพราะว่า เขา คืออุตส่าห์ไปเรียนถึง เบิร์กลีย์มาเป็นด็อกเตอร์ การใช้กฎหมายของท่าน น่ารังเกียจมาก เสียดายที่ผมไปชวนออกจากเลขาครม.มาเป็นรองนายก
โอ้โห
อืม
เสียดาย
พลาดแล้วฮะพลาดมากเลยครับ
ครับ
ผมพลาดฮะผมพลาดผมผิดแล้ว
ใช่ฮะพลาดมากเลยครับอันนี้ต้องโทษคุณโทนี่แล้ว
ผมพลาดผมผิดผมไปแล้วผมต้องขอโทษด้วยถ้าใครไม่ชอบเขา
ครับ
<chuckles>
โอ้ผมเลยเดือดร้อนกันทั้งประเทศเลยนะครับฮะ
อืม
เป็นไง
ผมต้องขอโทษด้วยถ้าใครไม่ชอบเขา
ชัดเจน ครับ
<chuckles> เอาแต่ตอนนี้คนละคนแล้วไง นี่คุณเศรษฐาตั้งไงอืม
<laughs> คุณเศรษฐาก็ใช่ย่อย
อืม
คนก็ไปขุดว่าคุณเศรษฐาเคยวิพากษ์วิจารณ์อาจารย์วิษณุยังไง
อาถูก แรง
ก็ถึงขนาด รีทวิตใช่ไหม
ใช่
ตอนนั้นมันมีข้อความเนี่ยว่าคุณณัฐวุฒิเขาบอกเตรียมมาอันนี้คือมีนักข่าวไปถามอาจารย์วิษณุว่า
นี่ บนหน้าจอ อืม อา ครับ
เอ้ยรัฐบาลเสียงข้างน้อยเป็นไปได้ไหมเพราะตอนนั้นอ่ะ
อาอา
พลังประชารัฐคุณทำซ้ำแพ้ไง
อาครับๆ
อาจารย์วิษณุบอกว่าโดย กติกาเนี่ยโดยมากแล้วเสียงข้างน้อยนั้นน่ะไม่ควรจะตั้ง
อืม
แต่ถ้าหนีไม่พ้นนะก็ต้องตั้ง
อา
ก็จะเป็นเสียงข้างน้อยได้ไปกี่วันหรอกเดี๋ยวก็จะเป็นเสียงมากขึ้นมาเอง
เดี๋ยวแก เนี่ย
สุดยอดไหม
แกเนี่ยสุดยอดจริงๆเออ
<laughs> อาจารย์คุณณัฐวุฒิ
ซึ่งมันมีบทเรียนมาแล้วนะไอ้ตอนปริ่มน้ำอะอยู่ดีๆก็กลายเป็นเสียงข้างมากขึ้นมาอืม
ก็ใช่ไง ก็ อ่ะใครจะว่าชมว่าเก่งใครจะชมใครจะวิจารณ์ว่าแย่ก็แล้วแต่จะมองกันนะ
ครับ อืม อืม
วันนี้เห็นไหมคุณเศรษฐาก็ รีทวิตของคุณณัฐวุฒิ
แรงเลย อืม
ว่าไม่มียางอาย
อืม
วันนี้
มือลั่นหรือเปล่าตอนนั้น
ไม่น่าลั่นเพราะมันพิมพ์ถูกต้องทุกคำ
อ๋อไม่ลั่น มีใครแฮ็กไหม
ไม่มี
ไม่มีโอเค
พิมพ์เองแกพิมพ์เอง
ครับ อืม
แกก็บอกสัมภาษณ์แล้วคุณเศรษฐา
อืม อืม
มันผ่านไปแล้ว
อืม
ตอนนี้ทำงานร่วมกันได้
แกบอกว่า เป็นเรื่องความไม่ใช่เรื่องคนแกบอกว่าเป็นเรื่องความไม่ใช่เรื่องคนแล้วแกยังบอกอีกว่าก็ถือว่าเป็นสีสันประชาธิปไตยเป็นความเห็นต่างของแกในเวลานั้น
ครับ
เป็นเรื่องความสวยงามของระบอบประชาธิปไตย
ทีนี้นักข่าวก็รอไปดักอาจารย์วิษณุ
ครับ
แกไปบรรยายอยู่ที่หนึ่งนักข่าวก็ไปรอเฝ้า
อืม อืม ครับ
ก็บรรยายเสร็จก็นักข่าวก็วิ่งไปถามเลย
สูทสีครีมมาเลยแกค่อยๆเดินมาเดินค่อยๆเดินมาเออ
นักข่าวก็ถามเลยอาจารย์คะ ไปร่วมกับรัฐบาลเนี่ย
อืม
คุณเศรษฐาเคย ทวิตว่าไว้อะ
อืม
ว่าไม่มียางอาย
อ่ะ
ฟังอาจารย์วิษณุตอบ
ครับ
การโซเชียลเนี่ยไป
ใครไม่มียางอาย
ท่านนายกเนี่ยโพสต์ retweet ครับแล้วเขียนว่าไม่มียางอายกับความเห็นของอาจารย์
ผมไม่รู้
ไม่รู้ไม่ติดใจใช่ไหม
ไม่ติดใจ
เพราะว่าคนเนี่ย
หรือที่ท่านนายกทักษิณเคยโพสต์ว่าผม ในตอนนั้นผมก็แลกไปคนละหมัดกลับไปแล้ว
อ๋อ คือแล้วท่านเศรษฐาก็ออกมาพูดบอกว่าจริงๆว่าที่ความไม่ได้ว่าที่คน
อันนี้จริงครับท่านพูดกับผมท่านก็พูดอย่างนั้น
อ๋อ
ท่านถือว่าเราเอาความเป็นใหญ่อย่าไปเอาคน
อ๋อ
ผมสนิทผมรู้จักกับท่านเศรษฐาอยู่ก่อนนานแล้ว
อ๋อแล้วจะ
ก็ผมไม่รับไงผมไม่รับเป็น
ครับ อืม
ถ้าผมไม่ตบัดสัตว์ผมก็เป็นรองนายกไปแล้ว
ยอมมาช่วยงาน
ผมอุตส่าห์เขียนหนังสือเรื่องชีวิตที่เหมือนทรายกับทะเล
ครับ
ก็วันหนึ่ง ทรายก็คือไอ้ทะเลก็คือการเมืองมันคงขึ้นมาซัดทรายอยู่เรื่อยๆอย่างที
อืม่
หมอดูเคยทายเอาไว้ ซึ่งวันนี้มันก็มาถึงแต่ว่าให้เป็นรองนายกผมไม่เป็น
ครับ
แล้วผมก็บอกว่าถ้าใครมาชวนผมจะเปิดสะดือให้ดูเนี่ย ก็เปิดให้ดูจริงๆเมื่อเขาชวนเป็นรองนายกแต่พอชวนเป็นที่ปรึกษาซึ่งแสนที่จะธรรมดาอาทิตย์หนึ่งทำงานที่บ้าน6
ครับ
วัน
อืม
อยู่บ้านด้วยใครมีเรื่องอะไรก็เอาแฟ้มมาให้ผมดูที่บ้าน มันก็ไม่ได้ลำบากลำบนอะไรเพราะทุกวันนี้ผมก็ออกไปประชุมสอนหนังสือเหนื่อยกว่าอีก
เหตุผล
เป็นไง
Work from home ชอบ
อันเนี้ย บทสัมภาษณ์เนี้ย
<laughs> เออ
สั้นๆแต่มีหลายประเด็น
ครับ
อันแรกคือไม่ติดใจ
อ่า
ไม่ติดใจ
อ่า
ไอ้ถามย้อนเนี่ยตกใจเหมือนกันนะ
อืม
ใครไม่มียางอาย
อ่า
ไอ้คนโพสต์ก่อนหน้าเลย <laughs> สุดยอดไหม
นี่แหละแกอาจารย์วิษณุแกสุดยอดมากกับการที่
ใครไม่มียางอาย
เอาแกไม่ลงอ่ะถ้าจะพูดอ่ะ
อันที่สองคือ
เออ
ผมไม่ตบัดสัตว์
อ่า
ชวนมันเป็นรองนายก
เออ
นายกรัฐมนตรีเศรษฐาเนี่ยชวนแกเป็นรองนายกแต่แกเคยพูดแล้ว
เออชวนไป เออ แกเคยพูดแล้วว่าแกจะไม่กลับมาเป็นเพราะว่าถ้าใครมาชวนเนี่ยแกจะเปิดพุงให้ดูว่าแกป่วยโรคไตอยู่ต้องฟอกไตเวลานี้แต่
แกจะไม่กลับมาเป็น ก็ไม่เป็น
มันมีคำนี้ไงเป็นคำแสลงในทางการเมืองกับพรรคเพื่อไทยไง
ตบัดสัตว์
แกก็ไม่รู้แกนึก
โอ้โห
ผมว่าแก
ผมว่าไม่ตบัดสัตว์ไง
พูดแต่ละคำมันมี
มันดอกมัน
มันไม่จำเป็นต้องพูดตรงๆไงแต่มันเชือดเฉือนอยู่ในที
แกบอกผมแกไม่ตบัดสัตว์แกไม่เป็น
ครับ
แต่ไอ้คำสั่งเมื่อที่เราโชว์ให้ดูอ่ะเหมือนเป็นนะ
เหมือนเป็น
แล้วก็โชว์ให้เห็นว่าไม่เป็นไรตำแหน่งนี้ทำงานที่บ้าน6วันต่อสัปดาห์ทำงานเยอะเหมือนกันนะ6 วัน
อำนาจมันเหมือนรองนายกเลย
6 วันต่อสัปดาห์
ครับ
work from home ได้
มีอะไรก็มาให้แกดู
แต่คอยดูนะ ว่าอยู่ทำเนียบ จะเจอเดี๋ยวคอยดู
ครับ
คราวนี้ไม่เป็นไรแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าเฮ้ยเขารู้จักคุณเศรษฐามานานแล้วนะ
นี่ประโยคนี้น่าสนใจ
รู้จักมานานแล้วนะ
ว่าผมรู้จักคุณเศรษฐามานานแล้ว
มานานแล้วไม่ได้ว่าเพิ่งจะมารู้จักกัน
ใช่
จากกันตอนไหนเดี๋ยวไปสืบก่อน
ก็น่าจะรู้จักกันมานานแล้วนะตั้งแต่ตอนก่อนคุณทักษิณกลับด้วยเพราะว่าตอนที่ ผมหมายถึงว่าผมเอาสถานการณ์ณเวลานั้นเป็นตัวตั้งแล้วกันที่ อยู่ดีก็มีการปรากฏตัวของ อาจารย์วิษณุที่ไปที่เรือนจำในเวลา บางคนก็บอกว่าแกเป็นรองนายกแต่แกรักษาการรัฐมนตรียุติธรรมอยู่ขนาดนั้นเอ๊ะแต่รัฐมนตรียุติธรรม ระดับอาจารย์วิษณุต้องไปเองไหมอันนี้ก็เรื่องหนึ่งใช่ไหมหรือการต้องการปรากฏตัวเพื่อมีนัยยะอะไรหรือเปล่า
อืม เออ อ่ะ ทีนี้นั่นแหละวันนี้สัปดาห์นี้การเมืองมันเป็นแบบนี้
แต่ผมมีอันนึงที่ผมอยากจะแชร์นิดนึง
ครับ
คือแกอยู่กับมาหลายนายก
ครับ
อาจารย์วิษณุ เครืองามเนี่ยเขียนหนังสืออยู่เล่มหนึ่งหลังจากที่พ้นตำแหน่งรองนายก
เออ ครับ
ก็คือบ้านเลขที่1พิษณุโลกจริงๆก็เขียนถึงตอนช่วงที่แกทำงานอยู่กับ
อืม
นายกประยุทธ์ทีนี้
เลขที่ผมขยายความเลขบ้านเลขที่1พิษณุโลกคือทำเนียบรัฐบาล
ถูกต้อง
ถ้าใครเคยไปเขาจะเขียนว่านี่คือบ้านเลขที่ 1ถนนพิษณุโลก
ครับ บ้านเลขที่1 ถนนพิ ถูกต้องครับอยู่ที่ถนนพิษณุโลกทีนี้ก็มีคนตั้งคำถามขึ้นมา แล้วแกก็เขียนลงในหนังสือ ว่ามีคนถามว่านายกรัฐมนตรีคนไหนดีที่สุดในสายตาของอาจารย์วิษณุ
อืม
แกก็ไล่มาเลยว่านายกแต่ละคนเนี่ยมีคุณสมบัติเป็นแบบไหนผมไปไวๆก็ได้
เออ
บอกว่าถ้าผู้นำที่ซื่อสัตย์สุจริตอดทนอดกลั้นจงรักภักดีก็นายกเปรม
อืม
มีผู้นำที่กล้าได้กล้าเสียมองการไกลมีวิสัยทัศน์ก็นายกชาติชายแล้วก็นายกทักษิณ
อืม อืม
รู้จักใช้คนให้เหมาะกับงานรู้จักคิดนอกกรอบและสร้างสิ่งใหม่ๆอย่างรวดเร็วทันใจคือจอมพลป.กับจอมพลสฤษดิ์
จะทันด้วยเหรอวะ
สมถะสุภาพอ่อนโยนให้เกียรติคนอื่นและดูแลผลประโยชน์ประเทศผลประโยชน์ของแผ่นดินแกบอกว่าให้นายกธานินทร์ไกรวิเชียรแล้วก็นายกชวน ขยันทำงานเกาะติดปัญหาชนิดถ้าไม่ได้ไม่ปล่อยแล้วก็ใส่ใจรายละเอียดของงานทุกชนิดที่ถาโถมเข้ามาก็นายกบรรหารกับนายกประยุทธ์
อืม
ปณีประนอมไม่ก้าวร้าวรู้จักยอมถอยและปล่อยวางพลเอกชวลิต รับฟังความเห็นต่างมีความเป็นสากลและสง่างามในทุกมิตินายกอานันท์ปันยารชุนเฉลียวฉลาดอยู่ในวัยที่เหมาะแก่การทำงาน และเรียนรู้เร็วคือนายกอภิสิทธิ์
อืม
หากได้ทุกอย่างตามนี้ที่พูดกันไปทั้งหมดเนี่ยคุณสมบัตินายกพวกนี้อยู่ในคนคนเดียวเนี่ยประเทศไทยก็จะมีผู้นำที่สมบูรณ์แบบ
อืม อืมนั่นแหละคำตอบแบบวิษณุ เครืองาม
คือแกแบบ
หันไปถามหันไม่คุณหันไปย้อนใหม่
แกไม่ได้ แล้วแกพูดเนี่ยไม่มีใครเสียเลยนะ
ประเด็นคือย้อนว่า คำถามคืออะไรนะ
ใครดีที่สุดในสายตาของท่าน
คำตอบคือ
คำตอบคือดีทุกคนเลย
<laughs> นี่คือนั่นแหละ
ดีคนละแบบ
ความเขาเรียกความมหัศจรรย์ในการ
ก็เลยสามารถอยู่มาได้เนาะเดี๋ยวรอดูว่าตอนเขียนถึง
คิดคำตอบ อืม
นายกเศรษฐาแกจะว่ายังไง
ใช่เพราะเขียนถึงคุณทักษิณก็เขียนมีข้อดีเหมือนกัน
ผ่านมาแล้ว8นายกรัฐมนตรีอันนี้ก็เป็นนายกคนที่9 ก็คือนายกเศรษฐา
ยอด อืม อืมแต่อาจารย์คณะท่านคณบดีนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ อาจารย์มุนินใช่ไหม
อาจารย์มุนินทร์พงศาพันธ์ครับ
อาจารย์มุนิน ก็โพสต์ Facebook นะ
ครับอดีตคณบดี
อดีตคณบดีนะท่านก็โพสต์
ครับ
Facebook ผมเป็น friend นะผมเห็นนะ
ครับครับ
แกบอกในฐานะอาจารย์นะนี่คือความล้มเหลวของ คณะนิติศาสตร์ประเทศไทยนะ ที่ไม่สามารถผลิตบุคลากร เพิ่มเติมได้แล้วนะประเทศเลยต้องใช้อาจารย์วิษณุตลอดไป
ครับหรืออาจจะมีแต่ว่าหาไม่เจอหรือเขาไม่ยอมใช้ก็จริงๆอาจารย์วิษณุแกก็เป็นตั้งแต่
เออ
เขาเรียกอะไรนะเป็นตั้งแต่ที่ปรึกษาคสช.มาแล้ว
เออใช่ใช่
ถ้าพูดถึงย้อนไปของคุณประยุทธ์
อ่ะเรื่องสุดท้ายวนมา
ครับ
ที่
อืม
เรื่องคะแนนนิยมหน่อย
อา
คะแนนนิยมทางการเมือง
น่าสนใจ โพลคุยกันเรื่องโพล
ที่เล่าไปทั้งหมดเมื่อสักครู่เนี่ยทั้งคดีคุณทักษิณคดีคุณเศรษฐาไปจนถึงอาจารย์วิษณุเนี่ย
ครับ ครับ อืม
มันสะท้อนความไม่มีเสถียรภาพ
อืม
ของรัฐบาลชุดนี้ที่มันเริ่มเด่นชัด
ครับ อืม
อาจารย์วิษณุ เครืองามยังเป็นเครื่องหมายคำถาม
ครับ
ว่าจะเข้ามาแก้ไขความไม่มีเสถียรภาพนี้
อืม ครับ
หรือจะเข้ามา
อืม
เพิ่มเติม
อา
อันนี้เป็นคำถามที่ต้องรอติดตามเพิ่มเติมความไม่มีเสถียรภาพ
เพิ่มเติมคือ อ๋อ
เช่นเข้ามามอนิเตอร์
อา
เป็น
อา
เครื่องกรอง การทำงานของรัฐบาลชุดนี้จากอีกฝั่งหนึ่งมีคนตั้งข้อสังเกตนี้เหมือนกัน
อา แต่ว่าชัดเจนว่าต้องมาช่วยเรื่องคดีคุณเศรษฐาก่อนที่ถูกยื่นถอดถอนอันเนี้ยผมว่าธงเนี้ยชัดอืม
อันนี้ก็รอดูว่า
อืม
จะเข้ามาช่วยพยุง
ครับ
ให้รัฐบาลชุดนี้มีเสถียรภาพมากขึ้นหรือเปล่าเพราะตอนนี้เริ่มเห็นความไม่เสถียรภาพอย่างชัดเจน
ใช่ อืม ก่อนไปโพลสั้นๆนิดเดียวคุณออฟพูดถึงคดีของนายกเศรษฐาที่โดนถอดถอนเนี่ยหลายคนมองว่ามีความหวั่นไหวไหมผมพูดเลยว่าชัดเจนมากว่าหวั่นไหว
ครับ ว่ามีสิ
ไม่งั้นไม่ไปยื
ไม่ไปขนาดนั้นหรอก
มอาจารย์วิษณุมาคล้องคอหรอก
ใช่
คล้องคอหมายถึงเป็นพระเพราะว่า
ใช่
คุณนิพิฏฐ์อินทสมบัติจะพูด
ครับ
ถึงอาจารย์วิษณุเปรียบเหมือนพระเนี่ยเป็นพระที่แบบขลังพระที่ไป
จริง หลวงพ่อวิษณุเขาเรียกกัน
หลวงพ่อวิษณุไปห้อยคอโจรก็ได้ไปห้อยคอคนดีอะไรอย่างเงี้ยแต่เสียดายว่าตอนนี้มาห้อยอยู่ในคอของโจรอาจารย์วิษณุแก
คุณนิพิษพูดนะเราไม่ได้พูด
คุณนิพิฏแกเปรียบเทียบหมายถึงเปรียบเทียบในเชิงของพระเนี่ยท่านเลือกไม่ได้หรอก
ก็วิพากษ์วิจารณ์ไป
ท่านอยู่บนคอของทั้งคนดีคนไม่ดี